ศูนย์ป้องกันบรรเทาอุทกภัยเทศบาลเมืองปทุมนะคะ เตรียมความพร้อม ระดับน้ำของวันนี้นะคะ วันที่เจ็ดนะคะ วันนี้แวะมาดูระดับน้ำนะคะ ที่ท่าน้ำที่ตลาดริมน้ำปทุมธานีค่ะ ชมบรรยากาศวิวสวยๆ ต้นเฟื่องฟ้าสวยๆค่ะ สวยมากเลย แล้วก็มาดูระดับน้ำนะคะ น้ำขึ้นเยอะมาก น้ำไหลแรงด้วยนะคะ ไหลเร็วค่ะ จุดที่เห็นด้านหน้านั้นคือสะพานปทุมธานีหนึ่งนะคะ วันนี้ระดับน้ำขึ้นสูงกว่าเมื่อวานนะคะ ตรงข้ามนั้นคือโรงเรียนคณะราษฎรค่ะ โรงเรียนเทคนิค โรงเรียนคณะราษฎร ตรงไปฝั่งโน้นนะคะ ก็คือตัวตลาด ตลาดริมน้ำปทุมธานีค่ะ ระดับน้ำขึ้นสูงพอสมควรนะคะ
น้ำเยอะต้องต้อง ถ้าขึ้นสีแดงเมื่อไหร่ก็มันอาจจะต้องมีการเสริมทรายถนนแล้ว
ปีปีห้าสี่นะถึงนู่นเลยเหรอ โอ้โหเละเลย
ปีห้าสิบเรียกน้ำฟ้าประทาน
เละเลย
ประทานมาเยอะเกินไป
เดี๋ยวอ่ะ ขึ้นอีก
บ้านบ้านช่องชาวบ้านเดือดร้อนกันแหลกเลยปีห้าสี่
ขึ้นอีกสองเมตรอะถึงห้าสี่
ไม่มีหรอกไม่ต้องห่วงเรามันไม่ถึงหรอกเอาแค่ขีดแดงผมเก่งกับปีนี้เอาแค่ขีดแดง เนี่ยขีดแดงเนี่ยผมเก่งไว้ ถ้าขีดแดงเมื่อไหร่ก็เทศบาลที่กรอกทรายไว้เนี่ยก็ต้องเอาไปเสริมถนนนะ
ตอนนี้เทศบาลกรอกทรายไว้รอแล้วนะคะ
เนี่ยมันก็หนุนแล้วหนุนเช้าเนี่ยนู่นหนุนขึ้นมาก็ยังไม่เกินไอ้นี่เลยเลขสิบเลยเนี่ย นี่ตอนนี้ลงแล้ว น้ำทะเลจะหนุนประมาณ
ไหลลงไปพอไหลลงไป
เช้ามาเช้าเอาของมาแล้ว